ไส้อั่วเจ้าอร่อยย่างบางปูและตรังเห็นแล้วน้ำลายไหลต้องไปตำกันแล้ว ดูน้ำจิ้มน่ากินมาก เดี๋ยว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 เรามาดูว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง ขนมจีนและซาลาเปาและเมนูลูกชิ้นอื่นๆที่น่ากินอีกมากมาย ลูกชิ้นจัมโบ้ไส้กรอกเต้าหู้แหนมและแหนมเปรี้ยว ดูพ่อค้าย่างไม่ทันลูกค้าเยอะมากพิกัดร้านอยู่หน้าเซเว่นยะรังเปิดช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ถึงห้าทุ่ม ส่วนน้ำจิ้มทำใหม่สดทุกวัน ใช้พริกสดไม่ใช้พริกป่นต้มทุกวันใช้เวลานานมากพอสมควร กว่าจะได้น้ำจิ้มอร่อย เผ็ดแซ่บเดี๋ยวย้อนดูก่อนกว่าจะได้ไส้อั่วที่อร่อยตามหามาหลายเจ้ามากย่างบางปูที่จะถูกปากลูกค้า feedback ที่ได้จากลูกค้าชอบอันนี้อันแน่ๆฟังแล้วอยากกินใช่ไหมล่ะ แม่ค้าดูชำนาญมากในการตัดไส้อั่ว ดูสิดูสิหิวไหมรีบตามกันเลย ลาบน้ำจิ้มนะครับ
เดี๋ยว ลาดไปเลย รสชาติมันจะอร่อยนะครับไม่เปรี้ยวมันจะนัวๆกินแล้วมันจะมันนะครับแล้วก็ตามด้วยพริก อันนี้เป็นลูกอันเล็กนะครับ อืม อันแรกจะบอกว่าเนื้อมันแน่นกว่านะครับตามด้วยผัก อืม